สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สุขาดีมีความสุข โรงเรียนอนุบาลศรีเทพสว่างวัฒนา โรงเรียนอนุบาลศรีเทพสว่างวัฒนา ได้ปรับปรุงห้องน้ำอยู่เสมอ และปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ 5 สคือ
1. สะอาด ห้องน้ำของเรามีความสะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค ไม่มีกลิ่นเหม็น
2. สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องน้ำเพียงพอใช้งาน มีอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนและทุกคนด้วยค่ะ
3. สบาย ห้องน้ำของโรงเรียนเราตั้งอยู่พื้นที่เหมาะสม โล่งโปร่ง มีอากาศถ่ายเท สบายใจทุกครั้งที่ใช้งานค่ะ
4. สุขลักษณะ ห้องน้ำของโรงเรียนเรา มีอ่างล้างมือ สบู่ รองเท้า ปลอดภัยถูกสุขลักษณะค่ะ
5. สวยงาม ห้องน้ำของโรงเรียนของเรา มีการจัดสวนหย่อมไว้หน้าห้องน้ำ มีความร่มรื่นสดชื่นด้วยค่ะ
นี่คือห้องน้ำของพวกเรา ว้าว สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ
และสวยงาม
เย้